ก็วันนี้มีโอกาสได้ไปชม กุฏิชีวบาลที่วัดท่าประชุมเป็นครั้งแรก นะก็รู้สึก ประทับใจแล้วถือว่าเป็นโครงการที่ จะเป็นแบบอย่างเป็นโมเดลสำหรับวัดอื่นต่อไปอาตมาก็ ตระหนักถึงความจำเป็นของการพัฒนาการดูแล พระสูงอายุหรือพระอาพาธมานานแล้ว ในการที่ทางวัดท่าประชุมเป็นผู้นำในจังหวัดขอนแก่นและทางอีสาน ถึงแม้ว่าจะเป็น กุฏิเล็กๆแต่การที่เป็น <coughs> ตัวอย่างที่วัดอื่นก็จะได้มาดูมา ทำตามต่อไปก็ถือว่าเป็น วิวัฒนาการสำคัญ ในการดูแลพระสงฆ์อาพาธอาตมาจึง ขออนุโมทนา ทางท่านกอล์ฟซึ่งเป็นผู้ดูแลและก็พระผู้ใหญ่ที่ให้ความสนับสนุนทุกรูป และญาติโยมผู้มีศรัทธาบริจาค ทุนเพื่อให้โครงการนี้ได้ประสบความสำเร็จขออนุโมทนาทุกท่าน ก็ทำให้นึกถึงวัดหนองป่าพง การ รักษาหลวงปู่ชาที่โรงพยาบาล จุฬาได้จบสิ้นไปแล้ว คณะสงฆ์ก็ปรึกษากับคุณหมออยากให้ หลวงปู่ชากลับมาสิ้นที่วัด นึกว่าหลวงปู่ก็คงอยู่ได้ไม่กี่เดือน สุดท้ายท่านอยู่เกือบจะ10 ปี และระหว่าง10 ปีนั้น พระ สายเรา ได้ เข้ามา สมัคร เป็นอุปถาก ตลอด ซึ่งก็จะมีจัดเวรอุปถากจะมีพระเณรอยู่กลางวัน5 รูปกลางคืน5 รูป10 รูป ก็เป็นอันว่าใน1 ปี พระสายวัดป่าพงทั่วประเทศและต่างประเทศได้มีโอกาสฝึกดูแล หลวงปู่ชาแล้วก็ฝึกในการดูแลพระสูงอายุ จำนวนมากซึ่ง ต่อมาก็ได้ใช้วิชานี้ความสามารถนี้ในการดูแลพระผู้ใหญ่องค์อื่นในการที่พระหนุ่มได้มีโอกาสเข้ามาถวายการอุปถากถวายการดูแลพระผู้ใหญ่หนึ่งก็เป็นบุญของท่าน แล้วเป็นการฝึกความอดทนเป็นดีแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีต่อสังคมทั่วไป ในการ ดูแลผู้ใหญ่ในการให้เกียรติผู้ใหญ่ ตาม ธรรมเนียมและตามประเพณีอันงดงามของชาวพุทธไทยตั้งแต่โบราณ ก็เรียกว่าเป็นประโยชน์ทั้งแก่ผู้พยาบาลและผู้ที่รับการพยาบาล ได้บุญทั้งได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายมันเป็นสิ่งที่งดงามมากครับ